สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่สดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ ให้เพื่อนๆมีแต่ความโชคดีนะคะเด้อ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ คันผู้ใดมีเวลาก็มาค่ะ มาจิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan มา หม้อกาแฟหม้อเก่า ถ้วยกาแฟถ้วยเก่าเนาะค่ะเนาะ คนพาดื่มกาแฟก็คนเก่าค่ะ กาแฟหอมๆเด้อค่ะเด้อ เพื่อนๆก็สบายดีกันหมดทุกคนแม่นบ่ค่ะ มา จิบกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะ มีแฮงกันนะคะ ชื่นใจกันนะคะ อากาศก็คือเก่าค่ะ อากาศเย็นค่ะ ข้างนอกอากาศหนาวเย็นนะจ๊ะเด้อ เมื่อวานเนาะ เว้าเรื่องเมื่อวาน เมื่อวานตอนแลงหั้นไปกินข้าวกับหมู่ค่ะ นัดกันไว้เหิงแล้วล่ะค่ะ พอดีมันต่างคนบ่มีเวลา แล้วเมื่อวานนี้เลยได้เจอกัน ไปกินร้านอาหารจีน แซ่บค่ะ คุยกันเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติ ฉงเฉงฉงเฉง คนก็เต็มร้านว่างั้นเถอะ เอื้อยตุ๊กตาก็กับแฟนก็ไป ทีแรกไปหาเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ ทีแรกว่าน่ะไปเจอกันอยู่ร้าน บัดนี้แล้ว โอ้ มันน่ะใกล้ปีใหม่แล้ว แล้วในช่วงในคริสต์มาสปีใหม่ก็เลยไปหาเพิ่น ไปหาเพิ่นก็ได้คุยกันค่ะ คุยกันก็นั่งดื่มกันแล้วพากันไปกินข้าว กินข้าวก็ออกจากร้านก็ 3 ทุ่มเนาะค่ะเนาะ ร้านมันน่ะปิด มันปิด 3 ทุ่ม ก็พอดีออกมาก็เอื้อยก็เกือบเป็นคนสุดท้ายล่ะค่ะ <laughs> จากนั้นก็เลยไปนำหมู่อีกค่ะ เพิ่นถาม ไปส่งเพิ่นว่างั้นเถอะว่า นั่งรถ เอารถไปคันเดียว บ่ได้ไปคนละคัน เลยไปส่งเพิ่นเลย พอดีเพื่อนแม่หญิงเพิ่นเลยถามเอื้อยว่า ตุ๊กตา โตบ่เข้าไปดื่มเตอนำเฮาบ่ ว่า เอื้อยก็เลยถามแฟน แฟนเอื้อยว่า เอา คำโตน่ะ อันนั้นก็เข้า ก็เลยพากันเข้าไปนั่งดื่ม ฮอดเท่าเหลือค่ะ เกือบตี 1 ก็คุยกันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีการดื่มการเตอกัน ก็คุยกันธรรมชาติเนี่ยค่ะ นั่งไปนั่งมาก็คุย เพิ่นมีแมวสองตัว แมวตัวหนึ่งหั้นมันบ่ค่อยสบายค่ะ อีกตัวหนึ่งหั้นบ่ได้เป็นเตอ ก็เว้าเรื่องแมวนำเนาะค่ะเนาะ เรื่องสัตว์เลี้ยงว่างั้นเถอะปะ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงตะเหลือแล้วก็ชอบ แพงอันนั้นมันน่ะบ่ ก็เลยอันนั้นก็แมวมันก็มาเด้อค่ะ มาสวัสดี มาวนเวียนวนเวียนอยู่ แล้วก็ไปนั่ง ก็ไปนั่งอยู่นำเจ้าของหั้นค่ะ นั่งนำตักแด่ นั่งนำทางหลังแด่เนาะค่ะเนาะ คือลูกเนี่ยค่ะ คือเด็กน้อยเนี่ย อันนี้ก็ความรักที่เพิ่นมีต่อสัตว์เลี้ยงเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็อายุเยอะแล้วค่ะ แมวเพิ่นก็อายุเยอะแล้ว เพิ่นเลี้ยงมา 17 ปีแล้วเพิ่นบอก น่ะย่างเข้า 18 แต่ว่ายังบ่ฮอด เพิ่นบอก 17 ปีกว่า ก็ถือว่ายาวนานเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าสัตว์เลี้ยงนี่ก็ส่วนมากเพิ่นสิบอกว่าเอา 7 คูณแม่นบ่คะ เอา 7 คูณอายุของสัตว์เลี้ยง ก็คูณเข้าไป มันก็เป็นอายุเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นรุ่นคุณโส คุณรุ่นเดอะไปแล้วค่ะ เพิ่นก็มาทักทายดีเด้อค่ะ แมวก็ แต่ว่าเพิ่นมองบ่ค่อยเห็น ย่างแล้วซนหั้นซนนี้ไปซั้นก็ เอื้อยเลยมาคิดเห็นคำผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็อายุเยอะ ถ้าว่าเทียบกับคนก็ 1 ปีของแมวก็เท่ากับเอา 7 คูณแม่นบ่คะ 7 คูณเข้าไปก็คูณ 17 กว่าๆ ก็ถือว่า โอ้ เอื้อยว่า โอ้ ก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ แต่ว่าเพื่อนแม่หญิงเอื้อย เพิ่นแพงนะคะ เพิ่นก็เซาเด้ เพิ่นว่าหมอก็มาเบิ่งเด้ค่ะ เพิ่นใส่ให้ฟัง หมอสัตว์นั่นน่ะค่ะ เพิ่นมาเบิ่งฮอดเฮือนเลย หมอสัตว์เพิ่นก็บอกว่า เออ ก็ยังบ่ได้เป็นตะเลย แต่ว่าสุขภาพถดถอย ว่าคนเฒ่าเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ติคนเฒ่า บัดนี้เอื้อยเลยเหลียวไป เอื้อยเลยบอก เอ้า เพิ่นมีอันที่ว่าทำความอุ่น แต่ว่ามันเป็นเสื่อไม้ซื่อๆ แต่ค่ะ มันเป็นนำบ้านนำเหนือเนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นละเปิดไว้ เอื้อยเลยว่า เอ้า โตคือเอาอันนั้นมาปิดซะ อ้อมหมดเลยเด้อค่ะ แต่เพิ่นละไปเปิดอันฮีตเตอร์แทน แต่ว่าอันนั้นเพิ่นบ่ได้เปิด มันที่เอาเสื่อไม้แล้วก็ให้มันอุ่นน่ะนะคะ เอื้อยเลยว่า โตคือปิดอันนี้ไว้ซั่น โตน่ะเอาออกอะ เอื้อยว่า โตน่ะบ่ใช้บ่ เพิ่นว่าบ่แม่น เพิ่นว่าหั่น อาทิตย์นี้หั่น แมวอะน่ะค่ะ ไปเยี่ยวใส่นำอันหม่องที่ว่าเพิ่นน่ะดังไฟน่ะค่ะ แต่มันอยู่นำเหนือเฮือนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่า เอ้า เป็นอันเพิ่นมีหม่องเยี่ยวต่างหากเด้อค่ะ เพิ่นมีแมวสองตัว เพิ่นก็มีอย่างละอันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแมวเพิ่นก็บ่ได้ไปอันเยี่ยวใส่อันกระบะของกันและกัน เพิ่นก็เป็นระเบียบเด้อค่ะ แมวก็เป็นระเบียบ เพราะว่าเพิ่นเคยชินเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยว่าเฮาขึ้นไปแล้วเฮาบ่เห็นว่ามันบ่เปียก เพิ่นว่า บัดนี้เฮาเลยว่าเพิ่นบ่เยี่ยวบ่ หรือว่าสิเหลือ หรือว่าเพิ่นเป็นแบบใด บัดนี้เรานั่งไปนั่งมาแล้วเห็นแมวหั้นน่ะค่ะ ได้ยินเสียงเพิ่นบอกหั้น เห็นแมวไปเยี่ยวซะนะ หม่องที่ว่าเพิ่นน่ะดังไฟ อันเพิ่นเอิ้น open hearth เนาะค่ะเนาะ เฮียอยู่ทางนี้ เพิ่นที่ว่าเพิ่นสุมไฟขึ้นน่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้ เพิ่นเลยเห็น เพิ่นเลยเหลียว เพิ่นเลย โอ้ย เพิ่นก็เลยไปทำความสะอาด สงสัยแมวน่ะทำมาหลายมื้อแล้ว เพราะว่าพวกเฮาบ่เห็น ก็กระบะเยี่ยวเพิ่นเปียก ก็อาจสิเป็นได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยไปทำความสะอาด แล้วเพิ่นก็เลยเอาอันนั้นมาอ้อมปิดอย่างดีเลยค่ะ บ่ให้เข้าไปอีก แมวก็ยัง เพราะว่าความเคยชินเนาะค่ะเนาะ กระโดดขึ้นไปแล้วสงสัยน่ะสะดวก เอ้ยว่า ก็เพิ่นก็เลยไปปิด บัดนี้แล้วเพิ่นก็ขึ้นไปเยี่ยวนำกระบะเพิ่นน่ะค่ะ แต่ว่าเพราะว่าความที่เพิ่นเดินบ่ค่อยเห็นเนาะค่ะเนาะ แฟนเพิ่นก็เลยเอาขึ้นไป ก็เห็นเยี่ยวเด้อค่ะ เพิ่นก็บอกว่าโชคดีที่เพิ่นเยี่ยว แล้วก็ตรงที่เป็นที่หม่องดังไฟก็เข้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เอ้ยว่า เออ แปลกดี เอ้ยว่า อันแปลกนี่ก็คือว่าสงสัยน่ะทำแล้ว แล้วเจ้าของบ่เห็นนะคะ เจ้าของบ่เห็นแล้ว แล้วบัดนี้แล้วเผอิญมื้อนั้นเพิ่นอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเลยเห็น เพิ่นก็เลยได้อ้อมไว้ เพราะว่าคำซั้นก็สงสัยน่ะทำไปอีกยาวนาน เพราะว่า แต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งแล้ว เอ้ยว่า เอ้า เพิ่นบ่ได้ไปขี้ไป แต่บ่มีขี้เลย เพิ่นว่า มีแต่มันเป็นเยี่ยวน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ของแมว เพิ่นก็เลยเช็ดออกทำความสะอาด ฉีดหั้นฉีดนี่ แล้วก็เลยปิดไว้ เพราะว่าเฮาก็น่ะบ่ได้ดังดอก เพิ่นว่า ไฟอันที่ว่าเซอสุมไฟอันฟืนเนี่ยค่ะ บ่ได้ดัง มันบอก แล้วอีกอย่างทางอันประเทศเอื้อยอยู่นี้ ไปดังซี้ซั้วก็บ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าบางที่ก็เพิ่นจะมีอันบอกว่าอันช่วงลมพัดบ่ดีเนี่ย เพิ่นก็บ่หื้ออันดังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิไปอันรบกวนเพื่อนบ้าน แล้วก็มันมีอันเป็นควันซี้เนี่ยค่ะ อันว่าระบบควันระบบเตอมันบ่ไปหม่องอื่นน่ะ มันก็มีอันบอกเด้อค่ะ บ่แม่นว่าไปดังซี้ซั้ว แล้วก็อยู่ทางนี้ก็ระบบ ถ้าว่ามันเป็นการเผาผลาญเนาะค่ะเนาะ เอื้อยบ่มีดอกค่ะ นำเฮือนเอื้อยตุ๊กตานี่เป็นอันอิเล็กทริกไปหมดบ้านเอื้อย เพราะว่านำข้างล่างนี่ก็พื้นนี่ก็เป็นอันพื้นอุ่นเนาะค่ะเนาะ พื้นอุ่น มันถ้าเปิดก็ความอุ่นขึ้นมาซี้ค่ะ แล้วนอกหั้นก็ที่เป็นห้อยเป็นตัวนี้บ่มี มีแต่ทางเทิงในห้องน้ำค่ะ ที่ว่าเพิ่นซื้อทำความร้อนอันตัวนี้มีอยู่ อันนั้นเพราะบ่ได้ใส่อันทำความอุ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นความอุ่นแบบที่ว่าเปิด ที่ว่า ที่มันอยู่ตามฝาซี้ค่ะ แต่ว่าทางข้างล่างเฮือนเอื้อยนี่มันเป็นอันพื้นอุ่น มันก็เลยถ้าเปิดมันก็ขึ้นเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เปิดมันก็ขึ้นอุ่นๆ อากาศดีนำเฮือนค่ะ เป็นอากาศกำลังเหมาะซี้นะคะ บ่เยอะ 19 ฮอดอัน 22 องศาเนาะค่ะเอื้อย ถ้าว่าเกินไปหั้นมันสิฮ้อนค่ะ อยู่นำเฮือนนี่ ก็ประมาณ 19 องศาครึ่ง เฮือนเอื้อยนี่ที่เปิดไว้อยู่ ตอนกลางคืนก็ประมาณ 17 องศาครึ่ง ก็ผ่อนลงเนาะค่ะเนาะ เพราะบ่มีเผออยู่ทางข้างล่าง เอื้อยก็เลยไปนั่งคุย ก็เลยไปเบิ่งอันแมวเพิ่นก็มาอันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนคุยนำ ก็เพราะว่าเพิ่นก็ชินกลิ่นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาฮู้จัก